นะครับกระเป๋านี้ทำอะไรก็ได้ นะครับข้อดีของกระเป๋านี้คืออะไรครับ เมื่อเราโอนเงินจากค่าคอมมิชชั่นเข้ากระเป๋านี้หมายความว่า เงินจำนวนนั้นไม่ต้องโอนเข้าบัญชีธนาคารเราไม่เสียค่าโอน สามสิบบาท นะครับเราไม่ได้เสียอะไรครับภาษีหักหน้าที่จ่าย ไม่ต้องเสียเพราะเราใช้เงินซื้อสินค้าทันที โอเคไหมครับ
ที่
แต่มีข้อแม้ว่า
ไม่เอา
เมื่อเราโอนเข้าไปแล้วเวลาโอนกลับครับ กระเป๋า e-wallet นี้นอกจากโอนเงินจากกระเป๋านี้เข้าไปแล้วยังสามารถโอนเงินผ่านธนาคารเข้ามาเพื่อเข้ากระเป๋า e-wallet ก็ได้ นะครับมาโอนที่เคาน์เตอร์ก็ได้จ่ายเงิน ห้าพัน บาทวันนี้ไว้ในกระเป๋าใบนี้ไว้ก่อนได้ไหมได้แล้ววันหลังค่อยซื้อของได้ไหมได้ นะครับแต่การโอนกลับมานั้นมีค่าธรรมเนียม นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าทำไมมีค่าธรรมเนียมต้องตอบเหมือนกันเลยนะครับเป็นเหตุผลของบริษัทว่าทำไมมีค่าธรรมเนียมเพราะป้องกันการ make ค่าคอมมิชชั่น เราไม่ต้องการให้ใคร make ค่าคอมมิชชั่นเกินความเป็นจริง นะครับเช่นบางคนอยากจะปั้นบัญชีธนาคารให้บริษัทโอนค่าคอมมิชชั่นให้ก็เอาเงินเข้านี้ไว้เสร็จแล้วก็โอนกลับมานี่ปั๊บวันที่สิบห้าธนาคารบริษัทก็อะไรครับโอนโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารคุณก็ไปคุยว่าคุณมีรายได้เท่านี้เท่านี้เราก็ป้องกัน ถ้าบางคนเข้าใจจริงๆก็ป้องกันการฟอกเงินด้วย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีค่าธรรมเนียมไว้เรามีค่าธรรมเนียมไว้รุนแรง สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะอะไรครับ ไม่ได้มีความปรารถนาให้เราโอนเงินจาก e-wallet กลับมาที่ค่าคอมมิชชั่น ทันไหมนะครับวันนี้ค่าคอมมิชชั่นจะทำไงครับ นะครับคำนวณรายวันนะครับ ตัดยอด สิ้นเดือนนะครับ โอน สิบห้า ของทุกเดือน นะครับตัดยอดสิ้นเดือนหมายความรวมไปทุกวันนะครับแล้วสิบห้าเดือนหน้าโอนเข้าบัญชี ตามที่เราแจ้งไว้ โอเคไหมอันนี้คือเงื่อนไขทั่วไป ทันไหมครับ ทันนะนะครับ มีคำถามอะไรไหมครับ มีคำถามอะไรอีกไหม
โอนข้ามคนได้ไหมพี่เว้น
โอนไหนครับ
โอนข้ามคน
เปิดร้านให้คนอื่นได้ไหมได้
โอนจากค่าคอมตรงเนี้ยไปเข้า e-wallet คนอื่นได้ปะ
ไม่ได้ครับ
ได้เฉพาะ e-wallet ของตัวเอง
อีเวนต์ของเราครับแต่เวลาใช้ใช้แค่คนอื่นได้
ใช้ให้คนอื่นได้ก็คือต้องจ่ายเข้าเข้าบริษัทอย่างเดียวถูกไหม
ถูกต้องครับนะครับคราวนี้อย่างนี้ครับเวลาเรารักษาสมบัติถ้าเงินในกระเป๋าที่หนึ่งไม่พอ ถ้า e-wallet กระเป๋ากระเป๋าที่สองรักษาคุณสมบัติไม่พอปั๊บมันจะตัดกระเป๋าที่หนึ่งโดยอัตโนมัติถ้ากระเป๋าที่หนึ่งมีเงินนะครับถ้าไม่มีก็เพิ่มเงินสด เช่นเราต้องการอะไรครับเราต้องการรักษาสมบัติ สองพัน บาท เกิดเงินในกระเป๋าเรามีแค่ หนึ่งพัน บาท นะครับอีก หนึ่งพัน บาทเป็นไงครับจ่ายเงินสดก็ได้ นะครับหรือ เรามีเงินอยู่ในกระเป๋านี้ปั๊บมันจะตัดกระเป๋านี้เลยถ้ามีเงินอยู่กระเป๋านี้ ห้าพัน บาทมันตัดเลย หนึ่งพัน บาทกระเป๋านี้ หนึ่งพัน กระเป๋านี้ หนึ่งพัน รักษาสมบัติทันที ทันนะ ทันนะครับคราวนี้เรื่อง
ถ้าลืมรักษายอดนี่คือตัดอัตโนมัติให้หรือเปล่าคะหรือว่าเราต้องแจ้งก่อน
อ่านี่เราจะพูดครับคราวนี้เราต้องมารู้ว่าเรื่องของการรักษาคุณสมบัติเป็นอย่างไร นะครับถ้าเราสมัครวันนี้นะครับในระหว่างเดือนเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับจะคุ้มครองไปสองเดือน คือเดือนที่สมัครกับเดือนหน้าอีก หนึ่งเดือนนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ ยี่สิบเก้า นะครับอันหนึ่งตุลาคมตุลา คุ้มครองสองเดือนหมายว่าสองเดือนนี้เราเปิดรหัสเสร็จปั๊บเราไม่จำเป็นที่จะต้องรักษาคุณสมบัติบริษัทก็คำนวณค่าคอมมิชชั่นให้ นะครับมีข้อแม้พิเศษอย่างหนึ่งครับสมมุติว่า เราเปิดรหัสไว้ที่ ลาพิสลาพิสเท่าไหร่ครับกี่คะแนน ลาพิสหนึ่งร้อยคะแนนนะครับเกิดระหว่างทางครับเดือนตุลา นะครับเราสามารถปรับ ตำแหน่งได้ไหมฮะภายในเวลาหกสิบวันใช่ไหมครับสิบห้าตุลาคมเรามาเพิ่มอีกนะครับปรับตำแหน่งใหม่เป็น Emerald ห้าร้อย พี วี นะครับการปรับตำแหน่งตรงนี้ ถือเป็นการเปิดรหัสใหม่ก็คุ้มครองไปอีก ธันวาตุลายี่สิบเก้า ไม่ต้อง รักษาคุณสมบัติ การปรับตำแหน่งใหม่ในเวลาหกสิบวันนับจากวันที่เราสมัครไปนั้นเนี่ยนะครับเราปรับกี่ครั้งก็ได้ ทันไหมครับเกิดสมมุติว่าเราสมัครยี่สิบเก้าใช่ไหมครับ ยี่สิบเก้าตุลานี่ เท่าไหร่ครับสามสิบวัน มาสิบห้า พยปรับใหม่อีกเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน พี วี เป็นอะไรครับเป็น Pearl ใช่ไหมฮะเป็น Pearl เราก็คุ้มครองอีก ถูกไหม ทันไหมครับทุกครั้งเราปรับตำแหน่งใหม่ในเวลาหกสิบวันนั้นเราสามารถคุ้มครองหรือว่าไม่ต้องรักษาคุณสมบัติได้อัตโนมัติเลยทันไหม
อัปเดตกันไปเรื่อย
เคลียร์นะ เคลียร์นะครับทันไหมเป็นทันทันไหมทันนะครับนะครับ คราวนี้ ถามว่าถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติ เราสมัครยี่สิบเก้าคุ้มครองเท่าไหร่ครับ วันที่หนึ่งครับ หนึ่งพย นะครับหนึ่งพฤศจิกาเป็นวันที่เรากำหนดต้องรักษาคุณสมบัติ ทันไหมครับ สองเดือนแรก นะครับไม่ต้องรักษาคุณสมบัติวันที่หนึ่งพฤศจิกาต้องรักษาคุณสมบัติแต่บริษัทบอกว่าไงครับสามารถรักษาคุณสมบัติล่วงหน้าได้ สามสิบวัน ช่วงนี้ครับทั้งหมดเลยนะครับเราสามารถรักษาคุณสมบัติล่วงหน้าวันที่เท่าไหร่ก็ได้แต่คะแนนแต่คะแนนจะนำไปคำนวณวันที่หนึ่งพฤศจิกา เห็นไหมรักษายอดล่วงหน้าได้นะครับแต่คะแนนที่คุณรักษายอดในองค์กรรักษายอดเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันจะไปตู้มวันนี้ หนึ่งพฤศจิกา เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าตั้ง auto ได้ไหมรักษายอดล่วงหน้าได้แต่ได้แค่สามสิบวัน ทันไหมครับเออวันที่หนึ่งพฤศจิกาเราไม่ได้รักษายอดทำไง รักษาที่สองได้ไหมสามได้ไหมสี่ได้ไหมห้าได้ไหมได้ แต่วันที่คุณไม่รักษาช่วงนั้น รักษาวันที่ห้า หนึ่งถึงสี่ถ้ามีค่าคอมมิชชั่นเกิดขึ้นเรา
ไม่ได้รับ
ไม่ได้ รักษาวันไหนคำนวณวันนั้นปรับตำแหน่งวันไหนคำนวณวันนั้น เห็นไหมครับ สมัครแบบอะไรครับลาพีสหนึ่งร้อยคะแนนเกิดวันนี้เรารู้ว่าทีมงานเรามานะครับข้างล่างเราข้างซ้ายมีคนปิดสปอนเซอร์มา diamond ห้าพัน ข้างขวา ห้าพัน เราได้ big strong เท่าไหร่ครับสองร้อยบาทเงินเราหายเท่าไหร่ครับ สี่พันแปดร้อย ถึงแม้จะไม่แนะนำนะครับทีมงานเขาแนะนำกันเองข้างล่างนะข้างนี้ห้าข้างนี้ diamond ข้างนี้ diamond นะครับคอมมิชชั่นทุกคนได้ ห้าพัน แต่รู้ตำแหน่งแค่สอง สองร้อยบาท เราเปิด diamond วันนั้นเลยได้ไหม ได้เปิด diamond วันนั้นปั๊บเที่ยงคืนคำนวณเรา max ที่ไหนครับ วันละเท่าไหร่ครับวันละ สองหมื่นห้าพัน ห้าพัน บาทเราได้รับเต็ม เราเก็บ สี่พันแปดร้อย เข้ากระเป๋าได้ นะครับเพราะฉะนั้นปรับตำแหน่งในวันนั้นได้ทันนะครับในช่วงแรกๆเนี่ย เราคนไม่เยอะนะครับพนักงานก็จะช่วยดูช่วยส่งข่าวกันว่าพี่ คะแนนที่มา ตำแหน่งขาด ใช่ไหมฮะแต่พอทีมงานเยอะๆปั๊บเนี่ยบางทีมันก็ไม่ทันเพราะฉะนั้น safety สุดก็ เปิดไว้เลยตำแหน่ง ห้าพัน สูงสุดนะครับโอเคเรื่องการรักษาสมบัติจบเคลียร์ไหมครับเคลียร์เนาะ
ถ้ามันมีเงินใน ใน e e-wallet อะ
ครับ
กระเป๋าที่สองอะค่ะ
ครับ
มันจะเอาไปรักษายอดยอดให้อัตโนมัติไหม
ไม่ครับ
ต้องแจ้ง
ต้องดำเนินการเองครับดำเนินการเองผ่านหน้าจอเดี๋ยวสอนให้เนี่ยนะครับดำเนินการเองผ่านหน้าจอ นะครับก็ดำเนินการเองรักษาล่วงหน้าก็ได้ครับตอนนี้คุณมีคุณก็ วันนี้เท่าไหร่ครับอ๋อยังไม่ได้พอต้นเดือนตุลาปั๊บรักษาได้เลย รักษาได้เลยนะครับเงินสามารถรักษาได้เลย นะครับแต่ระบบจะไม่อัตโนมัติ ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องนะ
ตอนนี้ถ้าตอนนี้รักษาก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไม่ได้
โอเค
ได้วันที่หนึ่ง
ได้วันที่หนึ่ง
ไม่ใช่ได้วันที่สอง
ตุลา
เพราะตุลามันมีสามสิบเอ็ดวัน
อะไรคนที่สอง
ก็พี่บอกสามสิบวันน่ะ
อ๋อวันหนึ่งตุลาได้เลยครับสุดที หนึ่งตุลา
พี่ต้องบอกว่าหนึ่งเดือน
จ้าจ้าหนึ่งเดือนจ้าในหนึ่งเดือนจ้าในรอบหนึ่งเดือนวันที่หนึ่งได้ไหมโรด
อะไรนะพี่
หนึ่งได้ไหมครับรักษายอดล่วงหน้าวันที่หนึ่งได้ไหมครับหนึ่งตุลา
รักษายอดคืออย่างนี้รักษายอดถ้าเกิดทำรายการเดือนไหนเนี่ยระบบจะ ที่ที่จะที่จะทำนะคือว่าจะให้บังคับให้เป็นวันที่หนึ่งของเดือนถัดไป
แสดงว่าที่หนึ่งตุลารักษาได้เพราะเดือนที่หนึ่งเดือนตุลามีสามสิบเอ็ดวัน
ได้ คือในเดือนนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราทำรักษายอดล่วงหน้าเนี่ยระบบจะไปลงให้วันที่หนึ่งเดือนถัดไป
อ่าโอเคงั้นคำคำตอบคือวันที่หนึ่งได้ครับ
ง่าย
วันที่หนึ่งได้ นะครับถูกต้องไหมครับ
ๆใช่ครับ
ถูกต้องครับ คราวนี้
รักษายอดล่วงหน้าได้กี่เดือน
เดือนเดียว
เดือนเดียว
แต่ถ้าเกิดพี่จะรักษายอด หลายๆหลายๆเดือนเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเป็นลักษณะของ
ขอเป็นเวอร์ชันต่อไป
อาจจะเป็นเรื่องของ การแจ้งยอดล่วงหน้าเดี๋ยวคุยกันอีกทีหนึ่งว่าจะได้ไม่ได้
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเขียนให้
ประเภทขี้ลืมไง
อ่า